ครับสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้มานะคะแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะมีผู้ติดตามนะคะอาจารย์ค่อนข้างเยอะนะคะใน Facebook เนี่ยนะคะก็จะเกือบประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะคะที่กำลังติดตามอีกนะคะ ตลอดจนถึงในเพจด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะ ถ้ารวมๆกันก็ มากโขอยู่ แค่ประมาณร้อยคนนี้ก็ถือว่ามากแล้ว กับการที่เราจะให้สาระประโยชน์ดีๆกับสังคม นะคะกับการที่เราจะ ช่วย เรียกว่า ฟื้นฟูหรือให้แนวคิดหรือให้ทัศนคติตลอดจนถึงหรือให้ แนวทางจากวิชาชีพของเราหรือจากประสบการณ์นะคะอาจารย์ก็หวังว่าความรู้นะคะที่เราได้ถ่ายทอดออกไปจากที่เราร่ำเรียนอ่านเขียนมานั้นอาจจะเป็นประโยชน์มิทางใดก็ทางหนึ่งไม่ว่าแต่เป็นการใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าแต่เป็นเป้าหมายหรือไม่ว่าแต่จะเป็นบางสิ่งบางอย่างนะก็จะเป็นการเกื้อกูลแล้วก็ พูดกันบนโลกออนไลน์เนาะการให้ความรู้กันให้ธรรมะเป็นธรรมทานก็ถือว่า สูงสุดแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะดังนั้นก็มี หลายคนนะคะที่อาจารย์ได้มาตั้งเป็นข้อสันนิษฐาน ว่าในเรื่องของความสำเร็จ นะคะหลายๆท่านเลยนะคะหลายๆคนเลยที่ว่า เดี๋ยวก็อ้างนะคะบางทีอาจารย์ทำอาจารย์ชอบอัดคลิปเนาะ ก็ชอบทำมาได้เกือบ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะแต่ถ้าทำคลิปอยู่ใน YouTube นะก็เกือบประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าคลิปวิดีโอ นะคะมีคุณภาพบ้างไม่มีบ้างนะก็ก็พยายามทำไป ถ้าจะพูดเอาในเรื่องของคนรู้จักเราก็รู้จักในทางโลกโซเชียลที่เข้ามาฟังเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็บอกว่าได้รับกำลังใจดีๆจากท่านแล้วก็คอยที่จะติดตามอยู่เสมอนะคะดังนั้นอาจารย์เองก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็พยายามที่จะทำคลิปออกไปเพื่อให้คนที่เพื่อให้ผู้ที่กำลังอ่อนแอหรือ ผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ยได้รับสาระประโยชน์ดีๆจากตัวของเรา นะคะดังนั้นก็จะมีคนสนใจที่จะ มีคนสนใจที่ อยากจะทำเหมือนเราบ้าง นะคะแล้วก็อยากจะทำเหมือนเราด้วยในลักษณะอย่างนี้เป็นต้น แต่พอเวลาเราทำเนี่ยนะคะเรา ทำไปได้หลายวัน สมมติว่าในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้เวลาของตัวเองในการอ่านหนังสือในการสวดมนต์ทำสมาธิภาวนา แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเราจะต้องมีคลิปสักหนึ่งหรือสองคลิปเนี่ยไม่ว่าแต่จะเป็นอะไรก็ตามนะคะที่เป็นคลิปการสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ เพื่อให้คนได้ติดตามเราเนี่ยเนี่ยแบบนี้เราอาจจะเป็นยกแค่กรณีแบบนี้นะ แต่กลับกันว่าอีกวันหนึ่งของเพื่อนเราที่ประสงค์ความสำเร็จและอยากได้ความสำเร็จ อยากมีความสำเร็จ อยากมีคลิป อยากมีวิดีโอแต่ไม่ทำอ้างว่าไม่มีเวลาอ้างว่าร้อนอ้างว่ามีปัญหาอ้างว่าสารพัดที่จะอ้างนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาตั้งข้อสมมุติฐานหรือเราอาจจะมาตั้งข้อสรุป เพื่อที่จะมาเป็น ตัว ตัวตัวบอกบอกตนเองว่าเอ๊ะ เนี่ย คุณจะสำเร็จเร็วแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความเร็ว ในการเปลี่ยนแปลงตนเองของคุณ เปลี่ยนแปลงเร็วก็สำเร็จเร็ว นะฮะ เปลี่ยนแปลงช้าก็สำเร็จช้า ลองสำรวจตนเองดูว่ากิจวัตรที่คุณทำในแต่ละวัน มันมีโอกาสนำพาคุณไปสู่ภาพความสำเร็จที่วาดฝันเอาไว้ขนาดไหน ถ้าคำตอบคือไม่ ให้รีบเปลี่ยนเสีย คือเปลี่ยนตัวคุณเอง ถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่สามารถ เห็นความสำเร็จได้เลย นะคะ ขอสรุปว่าสำเร็จเร็วสำเร็จช้ามันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตนเอง แล้วก็รีบเปลี่ยนเร็วๆนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ